แจกลิงก์จัดบ้าน 15 ในปี 2024 จำนวน 5 แบบ โดยแก้วนำรายได้ที่ทุกท่านใช้โค้ดแก้วกล้ากดเติมเกม Clash of Clans ไปซื้อลิงก์จัดบ้านจากบลูปินมาแจก หากใช้ลิงก์จัดบ้านแล้วชอบ อย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนแก้วมาตลอด แบบที่ 1 สายฟาร์ม กัน 2 ดาว ฐานเฝ้าแคนซูเปอร์ลูกกระจอก 2 ตัว บอลลูนจรวด 2 ตัว และธนู 5 ตัว ลดความคุ้มค่าจากการโจมตีชิ่งของมังกรไฟฟ้า เรือเหาะที่ใส่ซูเปอร์ธนูถูกดักด้วยหอคอยอาคมพิษ และหอคอยระเบิดรอบๆศาลากลางคลังเก็บทรัพยากรวางได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผู้โจมตีไม่สามารถปล้นทรัพยากรได้หมดจากด้านใดด้านหนึ่ง ไม่มีความคุ้มค่าสำหรับเครื่องยิงลูกไฟ เพราะวางปืนคกและคันศร X ได้ดี คุณสามารถใช้ผังบ้านนี้ในวอลได้อีกด้วย แบบที่ 2 สายฟาร์ม กัน 3 ดาว ฐานเฝ้าแคนโกเลมน้ำแข็ง 3 ตัว และธนู 5 ตัว ล่อ Queen Charge ให้เข้าโจมตีบริเวณศาลากลาง โดยใช้กำแพงเปิดที่วางกลลวง และป้อมพุท2ป้อมจะโจมตีนางฟ้า ลดความคุ้มค่าจากการโจมตีชิ่งของมังกรไฟฟ้าคลังเก็บทรัพยากรวางได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผู้โจมตีไม่สามารถปล้นทรัพยากรได้หมดจากด้านใดด้านหนึ่ง อาวุธที่โจมตีแบบกระจายวางอยู่ทั่วฐาน เพื่อรับมือแม่มดและค้างคาว เรือเหาะที่ใส่ซุปเปอร์ธนูถูกดักในส่วนสำคัญของฐาน ด้วยหอคอยระเบิด และหอคอยอาคมพิษ แบบที่ 3 สายดันถ้วย กัน 2 ดาว ฐานเฝ้าแคนโกเลมน้ำแข็ง 2 ตัว และธนู 20 ตัว อาวุธอยู่ในตำแหน่งที่ดี และกระจายตัวอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ป้องกันฐานได้อย่างดี วางตำแหน่งผู้กล้าอย่างมีกลยุทธ์เพื่อดึงดูดฐานศัตรู ฐานนี้แข็งแกร่งมากสำหรับการป้องกันการโจมตีทางอากาศ โดยมีป้อมพุที่วางตำแหน่งไว้อย่างดี ฐานโดยรวมมีความแข็งแกร่งสูง และมีส่วนกำแพงที่วางแผนมาอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อปกป้องการป้องกันที่สำคัญทั้งหมด พร้อมกับมีการสร้างความเสียหายสูงในส่วนกลางของฐาน แบบที่ 4 สายบอกัน 2 ดาว ฐานเฝ้าแคนโกเลมน้ำแข็ง 3 ตัว และธนู 5 ตัว ฐานนี้ป้องกันการโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดินอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีป้อมพุที่ได้รับการปกป้องอย่างดีทำให้ยากที่จะเข้าถึงและทำลายส่วนกลาง ด้านข้างของฐานมีสารวะเป้าหมายเดียว ป้องกันพร้อมกับเทสลาเพื่อดักผู้กล้าและนำเข้าไปสู่เสามรณะสำหรับการโจมตีที่อาจใช้ยอดนักรบหลวง แบบที่ 5 สายบอดีกัน 3 ดาว ฐานเฝ้าแคนโกเลมน้ำแข็ง 3 ตัว และธนู 5 ตัว ลดความคุ้มค่าจากการโจมตีชิ่งของมังกรไฟฟ้าและซูเปอร์มังกร ล่อ Queen Charge ให้เข้าไปที่ศาลากลางด้วยกำแพงเปิดที่ล่อลวง และเสามรณะที่ Queen ยิงไม่ถึง ไม่มีความคุ้มค่าสำหรับการใช้เครื่องยิงลูกไฟ เพราะวางปืนคกและคันศร X ได้ดี ดักเรือเหาะที่ใส่ซูเปอร์ธนูไว้ที่ส่วนหลักของฐานด้วยหอคอยระเบิด และหอคอยอาคมพิษ และนี่คือลิงก์จัดบ้าน 15 ในปี 2024 ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ